พยาค่ะ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองยังไงตำรวจก็จับบิดมื่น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 บิดแล้วไปประสานงากับรถคันอื่น แต่ตัวเองนะด้วยอารามว่าอยากหนีเนาะทิ้งรถแล้วก็วิ่งต่อได้อะค่ะ ไปดูภาพนี้กัน เนี่ยข้างหน้านี่คือคนเสพยานะคะหนีตำรวจนะคะ เป็นกล้องจากตำรวจนะคะ
โอ้ยเฮ้ย
เขาเห็นอยู่แล้วตำรวจไล่ล่าเขา
โอ้ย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 ยังไง
หวาดเสียวหวาดเสียวบอกเลย เนี่ย
โอ้ย อ้าย
ลุ้นมาก
ถ้าเราร่วมทางด้วยนี่เราคงจะแบบ
ยังไม่จบแค่นี้ยังไม่จบแค่นี้
นี่
อ๋อตำรวจปาดละ
แซงได้ละ
ยังเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหนีเลี้ยวหนีแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณดู
อ้าวมันไปไหนนั่นน่ะ
โอ้โหหนีไม่คิดชีวิตเลยไปต่อุค่ะ
อ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห เลี้ยวแบบไม่แตะเบรกเลยนะคุณนะ
โอ้ตำรวจก็ไวไวเหมือนกันนะน่ะ
ต้องบิดต้องตามให้ได้ค่ะ
โอ้โหของพวกเข้าตลาดนะน่ะ
แหล่งชุมชนแล้วคุณ ดูแล้วตำรวจยังชะลอนะเพราะกลัวไปโดนรถชาวบ้านเขานะ
เออเออเออ
ละตามเขาไปต่อตามไปต่อ
โอ้ยโอ้ยระวังโอ้ระวัง
โอ้โห นี่เราออกถนนใหญ่อีกรอบนะมีตำรวจสองนายตามเขาอยู่ อ่ะเรียบร้อ้ยชวิ่งต่อ
เอาโอ ย เฮ้ย เฮ้ย
ทิ้งรถแล้ววิ่งเข้าป่าไปต่อ คุณคลิปนี้นี่ไล่ล่ากันสุดระทึกมาก
อืม
โอ้โห ไปจบยังไงล่ะเขาบอกว่าสรุปแล้วตำรวจตามจับเขาได้นี่ล็อกตัวแล้ว
โอ้นี่ไง
ล็อกตัวแล้วด้วยความที่ตำรวจไปกันสองนายแล้วมีกล้องติดหมวกกันทั้งคู่
เออ
ตำรวจนี่แหละค่ะเป็นคนเอามาลง TikTok เขียนแคปชั่นว่ายาเสพติดมันดีตรงไหนหนีไม่กลัวอะไรเลยดีที่ไม่เป็นอะไร ทุกอย่างล้วนอยู่ที่ตัวเราอย่าใช้คำว่าเสพเพื่อทำงานเพราะงานหนักถ้างานหนักแล้วต้องเสพอย่าไปทำเลยงานอ่ะ
เออเออ
หลายๆคนจบอนาคตลูกๆตัวเองเพราะยาเสพติด นี่คือข้อความของตำรวจนะคะ คนดูไปแล้ว 500,000 วิวชื่นชมตำรวจทั้งสองนายที่ไล่บี้โอ้โหบทบี้ขยี้แหลกมาก
เหมือนเราเป็นตำรวจไปด้วยเลยเนาะ
ใช่แล้วเราก็ลุ้นไปด้วยเนาะ
เอ อ
simulator มากๆเลยอะค่ะส่วนใหญ่ก็ตะครุบได้สำเร็จนะคะถ้าตำรวจไล่บี้ขนาดนี้นะคะ จับได้แล้วก็โล่งอก
กลับบ้านนี่เอาคลิปนี้ให้เมียดูเลยนะคุณพี่ตำรวจบอกพี่ทำงานเสี่ยงตายขนาดไหนหนูเห็นไหม
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง